The Practical Life หลากหลายแนวคิดพิชิตทางตัน ทางวิทยุครอบครัวข่าว FM 106 สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ ดร.พีและพีรัตน์ธัญวัฒน์พรกุลนะครับ กับรายการ The Practical Life นะครับ ทางช่องทาง FM 106 นะครับ วิทยุครอบครัวข่าวนะฮะ หรือจะรับฟังกันสดๆผ่านช่องทางออนไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันที่ Facebook Fanpage วิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 นะครับ เช่นเคยครับ วันศุกร์นี้นะฮะ ก็ไปพบบทความอันนึงนะครับ เขาพูดถึงเรื่องอุปสรรคของการทำงานระบบทีม และการบริหารความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในทีมนะครับ อันนี้เป็นบทความที่มาจากเว็บ HR Note Asia นะครับ แต่เรื่องราวที่มันน่าสนใจก็คือว่าเราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงนะฮะว่าในสังคมทำงานยังไงไม่มีทางอยู่แล้วนะครับ ที่ใครคนใดคนหนึ่งจะทำงานคนเดียวและให้ประสบความสำเร็จทั้งองค์กรได้นะ ยังไงมันหนีไม่พ้นต้องทำงานเป็นทีมอยู่ดีนะครับ คราวนี้เวลาเราทำงานเป็นทีม สิ่งที่เรา หลีกเลี่ยงยากนะครับมันคือเรื่องของความขัดแย้ง ความขัดแย้งซึ่งอาจจะมาจากความคิดเห็นไม่ตรงกัน ทัศนคติไม่ตรงกัน แนวคิดไม่ตรงกัน เกิดขึ้นได้หมดนะฮะ มันไม่ได้เป็นเรื่องแปลก มันเป็นเรื่องปกติที่ต้องเจออยู่แล้ว แต่ เวลาเกิดความขัดแย้ง เกิดปัญหา เกิดความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน บริบทของบริษัทนั้นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวพนักงานก็ดี หรือผู้บริหารก็ดี เขาทำยังไง ให้สามารถ ขับเคลื่อนองค์กรต่อไปได้ หรือทำยังไง ให้ทีมงานเนี่ยสามารถทำงานท่ามกลางความขัดแย้งได้ ผมก็เลยมองว่าอ่ะประเด็นนี้ เอามาหยิบยกมาพูดคุยกันดีกว่า พอดีได้อ่านบทความแล้วก็เลยคิดว่าเราลองเอาเรื่องนี้มาชวนคิด ชวนวิพากษ์กันสักนิดหนึ่งนะฮะ ประเด็นที่น่าสนใจที่บทความนี้เขานำเสนอนะครับเขาบอกว่า มันต้องมีการเข้าใจความแตกต่างระหว่างบุคคลก่อนนะครับ แล้วก็ยอมรับความคิดเห็นระหว่างกัน ซึ่งถ้าเข้าใจ ว่าแต่ละคนมาจากพื้นฐานที่แตกต่างกัน ยอมรับฟังความคิดเห็นของกันและกัน เขาเชื่อว่าสามารถลดความขัดแย้งได้ อันนี้ก็น่าจะจริงนะฮะ ทัศนคติก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน เพราะว่าในหนึ่งปัญหามุมมองของคนมองในปัญหา มันสามารถนำพาไปสู่ความล้มเหลว หรือการทะเลาะเบาะแว้งก็ได้ บางคนก็มองปัญหาเป็นปัญหา บางคนมองปัญหาแล้วก็หาคนผิดอย่างเงี้ย บางคนมองปัญหาแล้วคิดว่าไม่ใช่เป็นปัญหาของตัวเอง เห็นไหมครับ ด้วยการมอง3แบบนี้ ก็นำพาไปสู่ความขัดแย้งได้ง่ายแล้วนะฮะ แต่ถ้าเรามองว่าปัญหาคือมันเกิดแล้ว ไม่ต้องหาคนผิด แต่หาคน ช่วยกันแก้ดีไหม รวมถึงตัวเราด้วยนะ ไม่ใช่ว่าปัญหาเกิดแต่เรามองว่าเอ้ยเราก็ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของปัญหา อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เขายังมองถึงเรื่องของ ความยุติธรรมนะครับ แล้วก็การให้ความสำคัญต่อทุกคนในทีมอย่างเท่าเทียมกัน เวลาเราพูดถึงเรื่องความยุติธรรมหรือความเท่าเทียมเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ต้องตีความแล้วก็มันก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันนะครับเพราะว่า หลายๆครั้ง ความยุติธรรมขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนอีก บางคน ได้รับผลประโยชน์จากสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งก็มองว่าตัวเองได้รับความยุติธรรม บางคนไม่ได้รับผลประโยชน์ จากสถานการณ์นั้นๆก็บอกว่าตัวเองไม่ได้รับความยุติธรรมอันนี้ต้องตีความเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ เขาก็มีบอกประเด็นเพิ่มเติมว่ามันจะต้อง ร่วมแรงร่วมใจกัน นะครับเพราะปัญหามันไม่ได้เป็นปัญหาที่คนเดียวจะแก้ได้แล้วแหละมันต้องร่วมกันแก้มันถึงจะสามารถไปต่อได้นะครับ เขาบอกว่า อุปสรรคเนี่ย ที่มันทำให้เกิดปัญหาในการทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาในรูปแบบไหนก็แล้วแต่เนี่ยถ้าขึ้นว่าต้องทำงานเป็นทีมเนี่ย เขาบอกว่ามันจะมี9ตัวนะครับที่เป็นอุปสรรค ที่ทำให้การทำงานเป็นทีมมีปัญหานะฮะ เขาได้มีการรวบรวมมานะครับเป็น9ประการนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูว่าเราเห็นตรงกันไหมหรือเห็นต่างหรือว่ามีอะไรจะเพิ่มเติม ประการที่1เขาบอกว่า มันเป็นเรื่องของ personality difference นะครับก็คือ มันเป็นเรื่องความแตกต่าง ของ nature หรือบุคลิกภาพของแต่ละคน แน่นอน ผมเห็นด้วยเพราะว่า เราอะมาจาก ต่างพื้นที่ต่างครอบครัววิถีการดำเนินชีวิตการถูกเลี้ยงดูการถูกปลูกฝังมาไม่เหมือนกัน มันมีความแตกต่างโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับแล้วก็ด้วยความแตกต่างโดยธรรมชาตินี่แหละ มันก็จะมีทัศนคติมุมมองชุดประสบการณ์ที่สะสมมาไม่เหมือนกันอีก ซึ่งถ้าเราจะมองว่ามันเป็น bias หรือเป็นอคติเล็กๆก็ได้นะครับพูดว่าเป็นอคติเล็กๆเนี่ยจะดู มันลบหรือบวกจริงๆทุกคนมีอคติหมดนั่นแหละกับทุกเรื่อง เพียงแต่ว่าเราควบคุมปริมาณของอคตินั้นได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าบางคนควบคุมไม่ได้อคติเยอะมากเขาก็จะไม่รับฟังคนอื่นเป็นต้นหรือถ้าอคติเขาเยอะเกินไปเขาก็จะเอาความคิดเห็นของตัวเอง ที่เกิดจากอคติเป็นใหญ่นะครับซึ่งมันก็จะนำไปสู่ การทะเลาะเบาะแว้งนั่นเองนะฮะ ปัญหาของความแตกต่างด้านบุคลิกภาพของแต่ละบุคคลเนี่ยอย่างที่เขาพูดไว้ในประเด็นที่1เนี่ยมันเป็นเรื่องของ การสื่อสารด้วย บางคนไม่เห็นด้วย แต่ใช้วิธีการสื่อสารในทางที่สุดโต่ง ก็นำไปสู่ความขัดแย้งเช่นเดียวกัน บางคนไม่เห็นด้วยแต่ก็ยังมีมุมมองที่อยากเฮ้ยเราอาจจะต้องฟังคนอื่นบ้าง วิธีการสื่อสารก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เราเองคงควบคุมคนอื่นให้เห็นตามเราไม่ได้นะครับเราก็คงต้องมาปรับที่ตัวเองก่อนว่าอย่างน้อย ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่เชื่อ หรือมีประสบการณ์ในเรื่องนั้นมาเนี่ย แต่เราอาจจะต้องตั้งคำถามใหม่เหมือนกันนะว่า ถ้าคนอื่นเขามีไอเดียที่ดีกว่าเราเนี่ย เราจะรับฟังได้ไหมนะครับ ลองเปิดใจฟังเขาดูสักนิดนะฮะอาจจะได้เจอของดี ที่ทำให้ วิธีการในการแก้ปัญหามันง่ายกว่าเดิมก็ได้นะครับ ประการที่2ความไม่เท่าเทียมกันในการมีส่วนร่วม ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า unequal contribution นะฮะ contribution ก็คือการมีส่วนร่วมนั่นเอง unequal ก็คือการไม่เท่าเทียมกัน ก็ <coughs> เวลาแบ่งคนทำงานเป็นทีมนะครับ ตั้งแต่สมัยเรียนละจนถึงทำงานเนี่ย มันมักจะเกิดความไม่เสมอภาคเสมอ ส่วนหนึ่งมันก็จะเกิดจากความสามารถของสมาชิกในทีมไม่เท่ากันนะฮะ คือเราไม่ได้มีคนเก่งเยอะ แล้วเราก็มีคนไม่เก่งปนเปเสมอ ดังนั้นเนี่ย มันก็เป็นปัญหาเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว คนที่ทำงานเยอะก็จะมองคนที่ทำงานน้อยว่าเป็นภาระ ซึ่งบางทีคนทำงานน้อยอาจจะไม่ได้มาจากเขาขี้เกียจนะฮะ เขาอาจจะไม่มีความสามารถมากพอก็ได้ หรือว่า <coughs> เขาอาจจะมีความกลัวไม่มั่นใจก็ได้นะครับ หรือบางทีอาจจะขี้เกียจจริงๆก็ได้นะ ก็เป็นไปได้นะฮะ ซึ่งการ balance นะครับ <coughs> การ balance ความเสี่ยง หรือ balance การมีส่วนร่วมเนี่ย คนที่จะช่วยได้ก็คือหัวหน้านะครับ หรือผู้บริหารนั่นเอง ก็คือจำเป็นจะต้องเข้ามาจัดการนะครับ แบ่งงานตามศักยภาพให้เหมาะสมนะฮะ แล้วก็จัดสรรเรื่องความรับผิดชอบให้ชัดเจน ปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยเราเจอก็คือหัวหน้าเนี่ยไม่ลงมาคุมเกมนะครับ ปล่อยให้พนักงานเนี่ย คนไหนที่เก่งก็คือหลังแอ่นไปนะฮะ คนไหนที่ไม่เก่งก็งานง่ายงานสบายไป สักพักหนึ่งคนเก่งก็คงทนไม่ไหวครับ เพราะต้องเจอกับสถานการณ์แบบนี้ ใครเล่าจะทนไหวนะฮะ แต่ก็ต้องเข้าใจหลักสัจธรรมว่าคนมันไม่ได้มีความสามารถเท่ากันหมด แต่หัวหน้าก็ต้องพยายามแสดงให้เห็นด้วยว่าตัวเองเนี่ย ต่อให้น้องคนนี้ไม่เก่ง แต่ก็ต้องหางานให้เขาทำ อย่างน้อยปริมาณงานมันต้องไม่ยิ่งหย่อนเท่ากับคนเก่งที่เขากำลังรับศึกหนักอยู่นะครับ แล้วก็อย่างน้อยก็ต้องแสดงให้เห็นว่าคนไม่เก่งวันนี้ก็ต้องช่วยพัฒนาเขาด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าใครเก่งก็จัดไปรับไปนะครับ แบกรับภาระองค์กรต่อไปมันก็ไม่ถูก คนไม่เก่งจะบอกว่าเขาไม่ดี แล้วก็ให้เขาทำงานง่ายๆ แบบนั้นก็ไม่ถูก เพราะว่าเขาเองก็อาจจะอยากจะพัฒนาตัวเองเหมือนกัน อาจจะต้องการโอกาสจากเราด้วยเช่นเดียวกัน แต่จังหวะมันไม่ใช่ ยังไงก็ต้องให้ทางเขาเดินได้ด้วยนะฮะ เพราะสุดท้ายถ้าปิดทางเดิน เอาแต่งานให้คนเก่งทำอ่ะ คนเก่งก็จะไม่ไหว ในขณะเดียวกันมันก็จะมีความรู้สึกว่าไม่เท่าเทียมเกิดขึ้นนะฮะ ก็สุดท้ายก็เละอยู่ดีนะฮะ องค์กรนะฮะ อันถัดมานะครับ ประการที่3ที่ทำให้ทีมมันแป๊กนะฮะ หรือทีมไม่ปังก็คือการขาดความรู้สึกมีส่วนร่วมนะครับ เขาเรียกว่า no sense of belonging ก็คือว่า มันเป็นเรื่องธรรมดา พอคนรู้สึกมันไม่มีส่วนร่วมหรือไม่มีตัวตนในองค์กรใครๆก็ทำงานแบบ เข้าเกียร์ว่าง เหมือนมีแต่ร่างกายไปทำงาน แต่ไม่มีวิญญาณไปด้วยนะฮะ การไม่มีส่วนร่วมเนี่ยคือ คนไม่เห็นความสำคัญก็อาจจะเป็นประการหนึ่ง คนมองข้ามไม่เห็นหัว คนมองว่าเราเป็นอากาศธาตุเนี่ยในองค์กรอย่างเงี้ย <coughs> แล้วก็ มันก็เลยทำให้คนนั้นรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่า แต่ด้อยค่านี้อาจจะ <coughs> ไม่ได้ลาออกนะ ก็ยังอยู่ไปแต่ทนอยู่ แล้วก็รู้สึกหดหู่นะครับ กับองค์กร ผมว่าทุกคนนะฮะ ไม่ว่าจะเก่งหรือไม่เก่งเนี่ย ก็อยากให้มีใครสักคน โดยเฉพาะหัวหน้านะครับ เห็นความสำคัญของเขานะฮะ แล้วก็ อยากได้พื้นที่เล็กๆ ในการได้ทำงานที่ตัวเองรู้สึกว่ามีความสำคัญกับองค์กร ได้เห็นหัวเขาหน่อยอะ ได้ใช้ศักยภาพเขาบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่า คนเป็นหัวหน้าไปปิดพื้นที่หมดเลย มันก็ลิงก์มาจาก ข้อ2ก็คือ ความไม่เท่าเทียมกัน มันก็ยิ่งทำให้เขาเนี่ยรู้สึกแย่ลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เมื่อรู้สึกแย่ รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ทำงานที่มีคุณค่า รู้สึกแล้วก็จะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีส่วนร่วมกับในทีม เขาก็จะเริ่มท้อแท้ ขาดความทุ่มเท หมดความมุ่งมั่นนะครับ และมีหนำซ้ำหนักเข้าก็คืออาจจะทำให้ตัวเองกลายเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาไปเลย หรือเป็นต้นเหตุ ของปัญหาก็ได้นะฮะ ในข้อที่4นะครับ failure of evaluation ที่ทำให้ทีมพังก็คือ ความล้มเหลวในเรื่องของการประเมินผลวัดผล อันนี้เป็นเรื่องจริงเลย เพราะว่า หลายๆครั้งเนี่ยพบว่าหัวหน้าหรือองค์กรเนี่ย มีวิธีการวัดผลที่ดีนะครับ แต่ไม่ได้เอามาใช้ให้ถูกจุด หรือ ตั้งกำหนด วิธีการวัดผลแบบที่ไม่แฟร์ หรือแบบที่ไม่โปร่งใส มันก็เลยกลายเป็นว่าการวัดผลพอมันไม่ดีปั๊บเนี่ย มันก็เลยทำให้ประสิทธิภาพของการทำงานไปผิดทิศผิดทางได้เช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็ประเมินโดยใช้หลักการความรู้สึก ประเมินโดยใช้หลักการความสนิท ประเมินใช้หลักการคือใครชอบพอใครอย่างเงี้ย มันก็ยิ่งทำให้คนที่ตั้งใจทำงาน แต่ไม่ได้อาจจะไม่ได้สนิทกับหัวหน้าเนี่ย ก็ท้อแท้ได้เช่นเดียวกัน หรือ คนที่ทำงานดีมาก แต่ ไม่ได้รับผลลัพธ์ในการประเมินที่ดี เพราะไม่ได้มีความสัมพันธ์ส่วนตัว หรือไม่ได้ทำงานถูกใจแบบใช่ครับพี่ดีครับผมเนี่ย ก็จะเสียประโยชน์ได้นะฮะ พอคนที่เขาตั้งใจทำดี ถูกประเมินแบบไม่เป็นธรรมนะฮะ แล้วก็ได้รับผลประโยชน์แบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ย เขาก็จะรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม ไม่ได้รับความยุติธรรม อาการเขาจะออกก็คือว่า ก็ทำไปอย่างนั้นนะฮะ จากคนที่เคยมีมาตรฐานดีๆก็จะลดมาตรฐานลง เอาแค่พอผ่าน หนักเข้าหนักเข้าอาจจะพอไม่ผ่าน ก็จะกลายเป็นคนที่ ไร้ประสิทธิภาพ แต่ยังอยู่ในองค์กรต่อไป เพราะมันเป็นอย่างนี้ครับ มันก็เป็นเพราะสถานการณ์ ทำให้คน เคยดีกลายเป็นไม่ดีได้ นะครับ เพราะหัวหน้านี่แหละ ที่ล้มเหลวในเรื่องของการประเมิน และก็ล้มเหลวในเรื่องของการ สร้างพื้นที่ ให้พนักงานรู้สึกว่ามีส่วนร่วม นะครับ และก็ล้มเหลวในการสร้าง ความเท่าเทียมหรือความยุติธรรมในองค์กร สังเกตไหมครับ 4 ประเด็นเนี่ย ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ เราเจอกันอยู่แล้วนะครับ ว่ามันเป็นปัญหาจริงๆนะฮะ แล้วก็ต้องยอมรับเลยว่าแค่4ข้อนี้ก็อาการหนักแล้วนะฮะ มันมีทั้งหมด9ข้อ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่าที่เหลือเป็นยังไงบ้างนะครับ ในข้อที่5นะฮะ อำนาจของผู้นำ power of the leader โอ้โห อำนาจของผู้นำนี่มันพอขึ้นมาเป็นผู้นำแล้วเนี่ย มันต้องมีอำนาจที่ได้มาด้วย ถ้าเขาใช้อำนาจในทางที่ถูกต้องก็คือเป็นผู้นำที่ดี มันก็ดีไปนะครับ เขาสามารถใช้อำนาจนั้นนะแก้ปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เราคุยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความไม่เท่าเทียมนะครับ การขาดการมีส่วนร่วมนะฮะ หรือเรื่องของการประเมินที่มันไม่ถูกต้องเนี่ย ถ้าหัวหน้าใช้อำนาจถูกจุดเขาจะแก้ปัญหา 4 ข้อที่ผ่านมาได้ง่ายมาก แต่ปัญหาก็คือ หัวหน้ามีเยอะครับ ที่ใช้อำนาจในทางที่ผิด มันก็จะสร้างปัญหาตามมามากมายเลยนะฮะ เลือกปฏิบัติกับคนที่ตัวเองชอบ เลือกปฏิบัติไม่ดีกับคนที่ตัวเองไม่ชอบนะครับ มันก็จะกลายเป็นสร้างปัญหาเรื่องความไม่เท่าเทียมกันนะครับ ล้มเหลวในเรื่องของการประเมินผล เพราะโอนเอียง เอ็นเอียงไปกับคนที่เรา รักใคร่ชอบพอนะครับ แล้วคนที่รักใคร่ชอบพอเท่านั้น ถึงจะมีส่วนร่วม คนที่เขาตั้งใจทำงานก็จะขาดส่วนร่วมไปนะฮะ นี่นะครับก็คืออำนาจถ้าใช้ถูกมันไปได้ไกล แต่ถ้าใช้ผิดมันก็สร้างความเสียหายให้กับองค์กรได้เช่นเดียวกันนะฮะ ดังนั้น <coughs> ถ้าเกิดว่าหัวหน้าที่มีลักษณะปัญหาแบบนี้ ก็จะมีปัญหาก็คือ การยอมรับจากสมาชิกในทีมเนี่ยก็จะต่ำลงไปด้วย ทีมก็จะไม่แข็งแกร่งนะครับ แล้วก็ปัญหาก็จะเกิดหนักขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆ ซ้ำร้ายอาจจะทำให้หัวหน้าเนี่ยที่ใช้อำนาจตั้งแต่แรกเนี่ยอาจจะอยู่ไม่ได้ก็ได้นะครับ ในท้ายที่สุดนะฮะ แต่ก็ แล้วแต่นะครับว่าใครจะไปก่อนระหว่าง ลูกน้องเก่งๆแต่ไม่ได้รับความเป็นธรรมอาจจะไปไวกว่าหัวหน้าก็ได้เพราะว่าเขาจะมีที่ไป ได้ง่ายกว่านะฮะหัวหน้าที่หลงไหลได้ปลื้มกับการได้มาซึ่งอำนาจ และใช้อำนาจในทางที่ผิดอาจจะอยู่ได้แต่ระยะยาวอยู่ยากแน่นอนนะครับข้อ6นะฮะ เรื่องของ การขาดแคลนทางเลือกภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า lack of alternative นะฮะปัญหาในการขาดแคลนทางเลือกมักจะเกิดขึ้น กับทีมที่มีจำนวนสมาชิกน้อยๆนะฮะเวลาปัญหามันเยอะ แต่ทีมมีสมาชิก น้อยและในสมาชิกจำนวนน้อยๆนั้นน่ะดันมีคนเก่งน้อยอีกนะฮะ บางทีทางเลือกมันมีไม่เยอะก็สงสารหัวหน้าเขานะครับ คนเก่งๆมีน้อยปัญหามาคนเก่งๆที่มีจำนวนน้อยอยู่แล้วก็ต้องมาแก้ปัญหา นะครับ คนไม่เก่งในทีมซึ่งเป็นสมาชิกส่วนใหญ่ในทีมเนี่ยก็ อาจจะมือไม่ถึงไม่สามารถเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันแก้ปัญหาได้ คนเก่งก็ตายสิครับ งานสองงานแก้ปัญหาไม่เท่าไหร่แต่ถ้ามันเจอทุกงานเนี้ยมันก็ไม่ไหวเหมือนกันอันนี้คือข้อจำกัดเรื่องของทางเลือกนะฮะ มันทำให้เกิดทางตันเพราะทางเลือกมีน้อยนะครับดังนั้นเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นปัญหาได้นะครับ แต่ในตัวอย่างที่ทาง HR Note Asia เขาพูดถึงก็บอกว่า กรณีต่างกับที่ผมยกตัวอย่างนะครับเขาบอกว่าถ้าสมาชิกมีความเป็นเอกภาพ ส่วนตัวสูงเกินไป นะครับ มันจะทำให้เกิดงานไม่มีความหลากหลายเพราะว่าไอ้คนที่มันมีเอกภาพสูงมากก็จะยึดโยงว่าจะต้องทำแบบนี้นะครับยึดถืออัตตาอคติของตัวเองเป็นหลัก อาจจะไม่สนใจสถานการณ์ความเป็นจริงก็จะเอาแบบนี้นะครับมันอาจจะทำให้เกิดการตัดสินใจผิดได้นะครับ แล้วก็ นำไปสู่ปัญหาตามมาเยอะแยะเต็มไปหมดนะฮะการขาดแคลนทางเลือกมันก็คือ ขาดแคลนทั้งศักยภาพขาดแคลนทั้งเรื่องความคิดสร้างสรรค์ด้วย นั่นเขาก็เลยสรุปว่าอาจจะทำให้ โอกาสที่ทีมจะประสบความสำเร็จก็จะมีน้อยลงตามไปด้วยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่เขา นำเสนอมานะครับแต่ของผมอาจจะมองอีกมุมหนึ่ง ก็คือ สมาชิกน้อยงานก็จะไปกองที่คนเก่งที่สุดในทีมนะครับมันก็จะเป็นปัญหาตามมาได้เช่นเดียวกันนะฮะประการที่7การปิดบังนะครับ concealment นะฮะเขาบอกว่า ไอ้พวกนี้ก็คือ อารมณ์ประมาณหมกไว้ครับงานหมกผิดพลาดแล้วก็หมกไว้ บางทีหลายๆครั้งเนี่ยความผิดพลาดเนี่ยที่เกิดขึ้นน่ะ มันเป็นปัญหาใหญ่ ก็เพราะว่าคนที่ทำผิดพลาดอ่ะเขาหมกไว้ฮะ ถ้าเขาไม่กลัวว่ามันจะเป็นปัญหาใหญ่ตามมาเอางี้ดีกว่าถ้าเขาคิดว่าปัญหาเกิดแล้วมาช่วยกันแก้ ไม่ได้มองแค่ตัวเองเป็นหลักว่าถ้าเกิดฉันเป็นคนก่อปัญหาถ้าคนรู้ฉันจะแย่อย่างเงี้ย ยิ่งบอกตั้งแต่แรกและยิ่งแก้ตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยปัญหามันก็จะจบไวกว่า แต่พอหมกไว้เนี่ย ปิดบังข้อเท็จจริงกันไม่ยอมเปิดเผยเนี่ย มารู้กันทีหลังนี้มันบานปลายแล้วการแก้ไขเนี่ย มันจะยากมากยิ่งขึ้นอาจจะต้องใช้เงินเยอะอาจจะต้องใช้คนมาช่วยเยอะอาจจะมีความเสียหายกับทั้งหน่วยงานทั้งองค์กรทั้งบริษัทมากมายนะครับเขาถึงบอกว่าการปิดบังข้อเท็จจริงเนี่ยเพราะว่าไม่อยากให้ตัวเองดูแย่ไม่เปิดเผยข้อมูลอย่างตรงไปตรงมาให้คนอื่นรู้เพราะอยากจะให้ตัวเองเนี่ยเหมือนถ้าผิดพลาดก็ไม่อยากให้ใครรู้แต่ถ้าเกิดยังไม่มีอะไรผิดพลาดแต่กักไว้เนี่ยเพราะกลัวว่าคนอื่นจะเอาผลงานตัวเองไปเนี่ย แบบนี้มันก็จะยิ่งก่อให้เกิดปัญหาแล้วก็ผลเสียกับการทำงานเป็นทีมได้ทั้งนั้นนะฮะ แล้วก็ถ้าเร็วหนำซ้ำก็คือเลวร้ายสุดก็คือว่าอย่างที่ยกตัวอย่างว่า ถ้ามันเป็นปัญหาเนี่ย มันจะยิ่งบานปลายมากนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยมันจะเอาไม่อยู่นะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่อยากจะฝากไว้เหมือนกันว่า ถ้าบรรยากาศการทำงานเป็นทีมมันดีอ่ะ ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเนี่ยผมว่าทุกคนยินดีจะแชร์เนาะทุกคนยินดีที่จะบอก แต่ถ้าเกิดว่า บรรยากาศการทำงานไม่ดี แถมผู้นำองค์กรหรือหัวหน้าเนี่ยเป็นคนที่ ไม่ยอมรับความจริงก็คือรับความผิดพลาดไม่ได้นะปัญหาก็จะตามมาก็คือคนก็ไม่อยากบอกความจริงอ่ะเพราะถ้าบอกไปตัวเองก็จะโดนอีกใช่ไหมครับบอกไปก็โดนด่าบอกไป ก็ผิดอีกอย่างเงี้ย มันก็ไปรอระเบิดกันตอนสุดท้ายนั่นแหละนะครับทั้งนั้นนะฮะ บรรยากาศก็มีส่วน ที่ทำให้เกิดการปิดบังหรือเกิดการเปิดเผยนั่นเองนะครับในส่วนของข้อ7นะฮะ ส่วนของข้อ8นะครับ เขาบอกว่าการวินิจฉัยทีมต่ำนี่ก็แปลเป็นไทยนะแต่ภาษาอังกฤษก็คือ short of teamwork diagnosis ก็คือว่า กระบวนการตรวจสอบกระบวนการเฝ้าระวัง ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าตรวจสอบเฝ้าระวังทุก ขั้นตอนหรือทุก progress ที่เกิดขึ้นเนี่ยในการทำงานเนี่ยมันไม่ work เพราะว่าถ้ากระบวนการตรวจสอบกระบวนการเฝ้าระวังทำงานดีนะครับ เขาจะเจอปัญหาตั้งแต่เนิ่นๆนะครับและจะหาวิธี หรือแสวงหาหนทางเนี่ยแก้ปัญหาได้ไวมากยิ่งขึ้น เพื่อจะนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายของทีมเวิร์กแต่ปัญหาคือว่าถ้าระบบการตรวจสอบระบบการเฝ้าระวังไม่ดีเนี่ย ทำให้การทำงานเนี่ย มันไม่เจอจุดบกพร่องไงเพราะคนมันหมกไว้เนาะส่วนหนึ่งหมกด้วยส่วนหนึ่งซ่อน ส่วนหนึ่งก็คือระบบตรวจสอบไม่ดีอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่าไปเจออีกทีไม่รู้อาจจะตอนใกล้เสร็จแล้วก็ได้งานจะเสร็จแล้วเนี่ยก็กลายเป็นว่า rework งานทำซ้ำงานแก้ปัญหาก็จะเกิดขึ้น เพราะงานที่เรามันหมกไว้หรือปัญหาที่ไม่ได้เห็นตั้งแต่แรกเนี่ย มันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ตอนสุดท้ายแล้วเป็นไงล่ะ อาจจะสายเกินแก้ในภายหลังนะฮะดังนั้นระบบการตรวจสอบระบบการเฝ้าระวัง ก็ควรจะต้องมีนะฮะแล้วก็จะต้องเป็นระบบที่ สามารถให้เราเนี่ย มอนิเตอร์เห็นทุกๆขั้นตอนเพื่อจะได้เห็นจุดบกพร่องว่า เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นในแต่ละกระบวนการ เกิดสิ่งผิดพลาดอะไรเกิดขึ้น ตรงไหนด้วยนะฮะจริงๆไม่อยากจะมองว่าเป็นการจับผิดแต่มองว่าเป็นการ เจอปัญหาเพื่อจะไปช่วยเหลือทีมงานเราให้เร็วขึ้นดีกว่าเช่น สมมุติเกิดปัญหาที่หน่วยงาน ออกแบบอย่างเงี้ย ถ้าเรามีระบบตรวจสอบ เราก็จะได้รู้ว่าเราจะต้องจัดสรรทรัพยากรหรือหาใครไปช่วยแก้ไขได้ แต่ถ้าเรามองเป็นจับผิดมันก็คือเป็นอีกประเด็นหนึ่งก็จะมองเป็นเชิงลบไปนะฮะ แต่ถ้าเกิดไม่ทำอะไรเลยนั่นหมายว่าออกแบบมาผิด ขึ้นงานก็ผิด ส่งให้ลูกค้าก็ผิดอยู่ดีถูกไหมมันก็จะกลายเป็นว่าผิดยาวเลยนะฮะดังนั้นเรื่องพวกนี้ก็คือจะต้องเตรียมตัวจะต้องคิดต้องวางแผนด้วยนะฮะ สุดท้ายประการที่9นะครับก็บอกว่า เรื่องของ communication ละขาดการกระจายข่าวนะครับสู่ระดับล่าง lack of spreading news to lower level ก็คือเนี่ยการสื่อสารจริงๆผมมองเพิ่มเติมนะ ไม่ใช่จากข่าว จากบนส่งไปข้างล่างผมว่ามันเป็น ทั้งล่างขึ้นบนนั่นแหละทั้งสองเวเนี่ยล่างขึ้นบนบนลงล่าง ข่าวสารระหว่างคนนะครับมันเป็นระหว่างทีมระหว่างคนเป็นเรื่องสำคัญบางทีข่าวจากผู้บริหารถึงข้างล่างก็สำคัญจากระดับล่างซึ่งเจอปัญหาถึงผู้บริหารก็สำคัญเช่นเดียวกัน คนตรงกลางนี่แหละก็คือหัวหน้าทีมเนี่ยก็ต้อง manage ด้วยเพราะว่าข่าวเนี่ยหรือข้อมูล มันมีผลต่อการดำเนินงาน มีผลต่อการทำงานของเราของเขาของทุกคนทั้งสิ้น ถ้าเราไม่ ส่งผ่านข้อมูลอย่างถูกต้องการทำงานอาจจะผิดพลาดได้ ข่าวสารไม่ครบถ้วน ก็ทำงานติดขัดได้นะครับดังนั้น เราอะถ้าเป็นผู้นำอันนี้งานของผู้นำเลยนะ แล้วก็งานของผู้ตามก็มีผลเหมือนกัน ข่าวสารต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของโครงการเกี่ยวข้องกับการทำงานจำเป็นจะต้อง ให้ถึงนะครับให้ถึงให้เข้าใจด้วยไม่ใช่ข่าวผ่านหน้าแต่ไม่เข้าใจก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะมันมีผลต่อการทำงานของเราด้วยนะครับ นี่ก็เป็น9ข้อนะครับในช่วงแรกของรายการที่ นำมา พูดคุยกันนะครับให้เห็นว่า ในแง่ของการทำงานเป็นทีมเนี่ย เฮ้ยที่มันไม่ work เนี่ย ผมเห็นด้วยนะ9ประการนี้ทวนกันอีกสักหน่อยนะฮะก็คือเรื่องของความแตกต่าง บุคลิกภาพของแต่ละบุคคลนะครับ อันที่2เรื่องความไม่เท่าเทียมในเรื่องของการมีส่วนร่วม อันที่3การขาดความรู้สึกมีส่วนร่วม อันที่4นะครับเรื่องของความล้มเหลวในการประเมินนะฮะ อันที่5เรื่องของอำนาจของผู้นำนะครับ อันที่6เรื่องของการขาดแคลนทางเลือกนะฮะอันที่7เรื่องของการปิดบังข้อมูล อันที่8ขาดการ ตรวจตราเฝ้าระวังนะครับในทีมนะครับอันที่9เรื่องของ communication หรือการสื่อสารระหว่างทีมนะฮะ จากผู้บริหารถึงพนักงานจากพนักงานถึงผู้บริหารเป็นต้นนะครับอันนี้ก็จะเป็น เรื่องที่ ชี้ให้เห็นแล้วแหละว่า ทีมมันไม่ work เพราะอะไรผมคิดว่า9ประเด็นนี้ก็น่าจะ ครอบคลุมนะครับกับปัญหาการทำงานเป็นทีม ที่มันทำให้การทำงานเป็นทีมมันไม่ work นะฮะ เดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะมาดูว่า เราจะมีวิธีอะไรบ้างนะครับ ที่จะ ทำให้ทีมมัน work หรือวิธีอะไรบ้างที่เราจะนำมาใช้ในการบริหารจัดการความขัดแย้งนะครับ ที่เกิดขึ้น เดี๋ยวมาดูกันว่าเขานำเสนอวิธีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาติดตามกันในช่วงถัดไปนะครับ พักสักครู่แล้วกลับมาคุยกันต่อใน The Practical Life